วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ปัญหาที่สี่หน้าร้อยห้าสิบสอง ปุพพเปตาทิสปัญหา แปลว่าปัญหาเกี่ยวกับการอุทิศกุศลแก่ผู้ล่วงลับ ไปก่อน พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพวกทายกทั้งหลายนี้ให้ทานแล้วก็มักอุทิศ แก่ผู้ล่วงลับไปก่อนแล้ว ว่าบุญนี้ขอจงถึงแก่คนเหล่านั้นดังนี้ คนที่ล่วงลับไปก่อนแล้วเหล่านั้นย่อมได้รับวิบากผลอะไรอะไรเพราะเหตุแห่งการอุทิศนั้นบ้างหรือไม่ พระนาคเสนขอถวายพระพร พวกเข้าถึงนรกไม่ได้รับคือพวกไปเกิดเป็นสัตว์นรก เรา มีความคิดว่าญาติเราที่ไปตกนรกคงจะมีเพราะฉะนั้นเราควรจะอุทิศกุศลไปให้ ปรากฏว่าไม่ได้รับหรอกถ้าหากว่าผู้นั้นตกนรกจริง พวกไปสวรรค์ก็ไม่ได้รับ แต่ว่าไม่ใช่เหมือนกันอย่างพวกสัตว์นรกนะ พวกไปสวรรค์ไม่ได้รับก็เกี่ยวกับว่าเขาได้ของที่ดีกว่า อันนี้มันเป็นของมนุษย์ เขาได้เสวยของทิพย์เป็นของเทวดา พวกไปกำเนิดเดรัจฉานก็ไม่ได้รับ พวกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าเราทำบุญแล้วเราอุทิศกุศลไม่อาจได้รับ นอกจากเราจะให้ตรงๆอาจจะได้รับเกิดเป็นลูกหมาอยู่ในบ้านเราเราก็ โยนเนื้อโยนกระดูกให้ก็ได้รับ อย่างนั้นมันไม่ใช่อุทิศ บรรดาเปรตสี่จำพวกเปรตสามจำพวกคือวันตาสิกเปรต คุปปิปาสิกเปรตนิชามะตันหิกเปรตไม่ได้รับปรทัตตุปชีวีเปรตเท่านั้นย่อมได้รับ พวกปรทัตตุปชีวีเปรตแม้เหล่านั้นต่อเมื่อระลึกได้นั่นเดียวจึงจะได้รับ ปรากฏว่าเปรตมีถึงสามจำพวกนะ เออสี่จำพวกนะ พวกวันตาสิกะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ พอของกินตกถึงท้อง อุทิศได้เหมือนกับว่าอุทิศได้ แต่ว่าพอของกินนั้นตกถึงท้องแล้วก็อ้วกอาเจียนออกมา ทุกครั้งที่ของกินตกถึงท้อง เพราะวันตาสิกะแปลว่าเอาแต่อ้วกอยู่แล้ว กุปปิปาสิกะเปรตพวกเปรตที่เอาแต่หิวเอาแต่กระหาย มีแต่ความหิวความกระหาย เบียดเบียนบีบคั้นให้ย่อยยับ นิชามะตันหิกเปรตไอ้พวกนี้ ถูก ความหิวนั่นแหละความอยากแผดเผาเอาซะจนกระทั่ง ในตัวนะเกิดไฟลุกโพลงขึ้นมา เพราะไฟธาตุย่อยอาหาร เพิ่มปริมาณยิ่งยิ่งขึ้นไปตามกำลังของความหิว นะเผาอัตภาพโพลงขึ้นมาและอัตภาพนั้นก็ตั้งใหม่อยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลุกโพลง ด้วยไฟธาตุนั้นอีกพวกนี้ก็ไม่ได้รับ เกี่ยวกับคุปิปาสิกเปรตมันมีเรื่องน่าสงสารที่ ท่านเล่าไว้ในธรรมบท ว่าพระสองรูปมาเคยอาจจะเคยเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็ได้ ออกจาก ที่อยู่ของท่านจะเข้าไปในกรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาตพอมาถึงแม่น้ำเห็นเปรตตัวหนึ่ง โก่งคอยาวเชียวลงไปกินน้ำ ท่าทางมันลำบากซะเหลือเกิน ท่านก็ไปดูอยู่พักก็เกิดสงสาร ตอนนั้นก็มีแต่บาตรเปล่าๆไม่ยังไม่ได้อาหาร ก็เอาบาตรนั้นตักน้ำ แล้วก็บอกให้เปรตนะเห็นหน้าอาปาก แล้วท่านทั้งสองช่วยกัน เทน้ำลงในปากเปรต รูปหนึ่งเทเสร็จ เอาบากออกมาอีกรูปหนึ่งก็เทลงไปรูปนั้นก็รูปก่อนนะก็ตักน้ำรอไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมายแล้วถามเปรต พอหรือยังเนี่ย เปรตบอกว่าไม่เห็นได้น้ำอะไรอะไร ไม่รู้สึกว่าได้มันได้แต่กระหายน้ำเสียจริง แล้วรู้ว่าจะต้องกินน้ำเลยพยายามอยู่อย่างนั้น ตกปรากฏว่าไม่มีน้ำร่วงล้อมลำคอ ลงไปเลยพระท่านเห็นว่าสายมากแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้บิณฑบาต ท่านก็เลยต้องหยุดเพียงแค่นั้น แล้วก็นำความมาเล่าให้พระภิกษุสงฆ์ กราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบพระพุทธเจ้าก็รับสั่งถึงบุพกรรม กรรมที่ทำไว้ในภพก่อนของเปรตนั้นว่าไปทำอะไรมาจึงได้เกิดเป็นเปรตอย่างนั้น นี่คือกุปปิปาสิกเปรต สำหรับปรทัตตุปาชีวีเปรต เนี่ยจำพวกเดียวนี้เท่านั้นนะครับ ที่สามารถจะรับกุศลที่เขาอุทิศ พระโพธิสัตว์จับตั้งแต่ได้รับการพยากรณ์ท่านทั้งหลายอย่าคิดว่าจะไม่เกิดเป็นสัตว์ในอบายนะบางคนยังเข้าใจผิด ยังเกิดเป็นสัตว์ในอบายได้ เพียงแต่ว่า ถ้าไปนรกไม่ถึงอเวจี ถ้าหากว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็จะมีอัตภาพ โตไม่เกินช้างเล็กไม่ต่ำไม่น้อยกว่านกกระจาบว่างั้นในตำราว่าอย่างนั้น และถ้าเกิดเป็นเปรตนะได้เหมือนกัน แต่ปรทัตตุปาชีวีพวกเดียวเท่านั้น ถึงกระนั้นก็ตามปรทัตตุปชีวีเปรตนะจะได้รับก็ต่อเมื่อระลึกได้ คำว่าระลึกได้ก็คือรู้จักจะอนุโมทนา ในที่นี้ท่านใช้คำว่าระลึก ท่านบอกว่าเป็นอย่างนี้นะประกอบด้วยองค์สาม ทายกผู้ถวายปัจจัยจะต้องมี จิต อุทิศกุศล สองปฏิคาหกผู้รับ จะต้องเป็นคนมีคุณธรรมอย่างต่ำก็คือศีล อย่าไปเข้าใจว่าจะต้องเป็นพระภิกษุนะแม้ฆราวาส รับปัจจัยไทยธรรมที่เขาอุทิศกุศลถึงเปรตได้ เพราะมีเรื่องว่า ในพ่อค้าคนหนึ่งเนี่ยเรื่องนี้ที่ชัดอยู่เรื่องเดียวเกี่ยวกับว่า ฆราวาสก็เป็นปฏิคาหกรับ ภัตตาหารที่เขาอุทิศแก่พวกเปรตได้ แก่โดยสารไปทางเรือพ่อค้าสามสิบคนโดยสารไปทางเรือ เกิดคลื่นลมแรงก็ ก็หันเหว หัวเรือก็ไป พักอาศัยบังเกาะอยู่แห่งหนึ่ง รอให้คลื่นลมสงบแล้วก็จะได้ไปต่อ ปรากฏว่าไปเจอเปรต อยู่ที่นั่น เป็นนางเปรตชื่อว่าขันลาติยา ปรากฏว่า ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีผ้าผ่อนจะนุ่งเลย อาศัยเส้นผมที่ยาวงามสละสลวย สวยซึ้งนี่แหละพันเนื้อพันตัวเอา อาศัยเส้นผมบังเอา พอไปถึงนะพ่อค้าก็หัวหน้าพ่อค้าก็เกิดถาม ว่าทำไม ก็งามไปแค่ทุก อย่างทุกส่วนของร่างกาย และทำไมแอบอยู่แต่ในวิมานไม่ออกมา นางเปรตก็บอกว่า ไม่มีผ้าผ่อนจะนุ่ง เลยต้องใช้ผมห่อตัวไว้ พ่อค้านั้นก็ไปหาผ้า มาส่งยื่นส่งให้ พอผ้าถึงมือ ผ้านั้นก็กลายเป็น ผงดินไปหมดเลย นางเปรตบอกว่าไม่มีประโยชน์หรอก ท่านต้อง ให้ผ้าแก่ท่านผู้มีศีลและอุทิศกุศล ให้ข้าพเจ้า ถึงจะใช้ได้ถึงจะสำเร็จได้ พ่อค้าก็ถามว่าในที่นี้จะหาผู้มีศีลได้แต่ไหนกัน นางเปรตก็บอกว่าในบรรดาพ่อค้า ที่มาด้วยกันกับท่านนะนะมีอยู่คนหนึ่งเป็นคนมีศีล มีไตรสรณคม แล้วก็บอกชื่อ นะพ่อค้าคนนั้นก็เอาผ้านั้นไปถวายไปไปให้แก่ ท่านผู้มีศีลผู้นั้น แล้วก็ ท่านก็รับพ่อค้าจะ ทำจิตให้นึกถึง ให้เป็นกุศลอุทิศกุศลไปให้นางเปรตคนนี้ ปรากฏว่าได้รับ โดยประการทั้งปวง บุพกรรมของแกนะก็คือว่า สมัยก่อนนะ เกิดเป็น เจ้าของร้านเหล้า พอใครเมานะถ้าไปเห็นว่าไม่มีญาติมาคนเดียวอย่างนี้ แกก็จะ ให้คนของแกจับเนื้อจับตัวไป นะไปทิ้งไว้ที่ไกลนะครับ เมาไม่ได้สติ แล้วก็เปลื้องผ้าเปลื้องผ่อน เอาเครื่องประดับอะไรจากเนื้อจากตัวเขาหมด ทำอย่างเงี้ยอยู่เรื่อย เอา เสื้อผ้าเครื่องประดับเหล่านั้นไปขาย ตายไปก็เลยเกิดมาเป็นเปรต ไม่มีผ้าจะนุ่งจะห่ม ก็แสดงว่าแม้ให้แก่ฆราวาสก็ได้เหมือนกันถ้าหากว่าเป็นคนมีศีลนะ
แสดงว่าพ่อค้าคนนี้ไม่มีศีล
ใครอ่ะ
พ่อค้าที่เป็นผู้ให้
อ๋อถึง ถึงเรามีศีลเราจะอุทิศกุศลเราก็ต้องให้กับอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
อืม พระสารีบุตรท่านรู้ว่า แม่ของท่านในอัตภาพถัดย้อนไปสองชาติ เป็นเปรต ท่านยังเที่ยวหาบิณฑบาตมาเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์เลย แล้วอุทิศกุศล ความจริงกุศลท่านไม่มีไม่น่าจะเรียกว่าอุทิศกุศลนะ แต่ว่าก็ไม่พูดกันอุทิศกิริยาก็ไม่พูดกัน <laughs> จากกุศลเป็นกิริยาแต่น้ำใจอย่างนั้นมันเป็นน้ำใจอุทิศ ก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นแม้แต่ท่านมีคุณธรรมเยี่ยมอย่างนั้นแล้ว เมื่อท่านจะให้ อะไรนะ การกระทำของท่านนะนะเรียกว่ากุศลเลยเอาเรียกกุศลไปก่อนก็แล้วกัน ตกถึงแก่คนที่ท่านต้องการปรารถนาท่านก็ต้องไปให้ คนอื่นนะครับตัวท่านจะต้องตั้งอยู่ในฐานะทายก ไม่ใช่ตั้งอยู่ในฐานะปฏิคาหกผู้รับปฏิปาหกผู้รับไม่อาจจะอุทิศกุศลได้
เออเวลาเราเห็นใครทำกุศลเนี่ยแล้วเราโมทนาเนี่ย
อ่า
แล้วเขาก็ไม่ได้อุทิศให้เราเราได้
เอ่อเห็นคนอื่นทำกุศลแล้วเอาเราอนุโมทนา อ่ะเราก็ได้สิได้นี่เนี่ยกุศลคือ
แต่
อ่าใจของเรา
แต่เขาไม่ได้อุทิศให้เรา เขาเขาไม่ได้อุทิศให้เราทีนี้จะพอถามตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมีคำถามต่ออีกว่า ว่าเออเปรตต่างๆหรือใครก็ตามเนี่ย
เออ
เขาก็เห็นเขาก็เคยเรียนหรือเคยเรียนมาแล้วพลาดพลั้งไปเป็นเปรตเขาอนุโมทนาเอาไม่ได้เลยต้องรอเขาอุทิศ
อืม ต้องอุทิศ ต้องอุทิศ ไอ้ที่บอกว่า เรียนมาดีนะพร้อมที่จะได้รับตลอดกาลทุกเมื่อก็เกี่ยวกับว่าคนนั้นอุทิศนะ ส่วนมากเขามักจะเป็นอย่างนี้นะเป็นธรรมเนียม ว่าอุทิศเจาะจงให้พวกญาติแล้วก็ยังเผื่ออีกก็ นะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอีกนะ นะนั่นแหละก็ พอจะได้อยู่แต่ก็ตอนนั้นแหละ
แล้วท่านพูดตรงนี้บอกว่าเทวดา
แล้วไม่มีเนี่ยไม่มีหรอกที่เราอุทิศว่าขอ อุทิศให้แก่แม่ผู้ล่วงลับนะแล้วก็ยัง เพิ่มเข้าไปนิดนอกนั้นอย่ายุ่งอะไรอย่างนี้มันไม่มี แล้วก็มีน้ำใจเลย
อาจารย์ขาแล้วท่านก็พูดอย่างนี้อีกบอกว่าเทวดาก็ไม่ได้รับ
อ่าเทวดาไม่ได้รับ
แต่ว่าเทวดาก็โมทนาไม่ได้
อนุโมทนาได้ดีแต่ว่าไม่ได้รับอ่าไม่ได้รับ
แต่ว่ารับโดยตรงไม่ได้
ได้แต่กุศลของตนน่ะคืออนุโมทนาก็เป็นกุศล
อ๋อจะได้ตรงที่อนุโมทนาอย่างเดียว
อืม อ่า ถามถึงเทวดาดีเพราะว่าในมหาปรินิพพานสูตร พระพุทธเจ้ารับสั่งกสุนีทวัสการพราหมณ์ ว่าเวลาทำบุญ ทำกุศลเนี่ยนะจะต้องอุทิศให้แก่เทวดา ที่อุทิศแก่เทวดาไม่ใช่เทวดาจะ สามารถจะรับได้ เพียงแต่ว่าเทวดารู้ว่า เขาเยื่อใยต่อเราแล้วก็จะเกิดจิตเอื้อเอ็นดู ใช้อานุภาพของตนปกป้องคุ้มครองอันตรายให้ได้เท่าที่อานุภาพของท่านจะอำนวยให้ได้ เราก็จะไปเราก็จะสวัสดีในที่ทั้งปวงได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ไปไหนมาไหนทำบุญทำกุศลแล้วก็ต้องอุทิศให้เทวดา ถ้าอุทิศเทวดาแล้วนะกุศลได้ทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับทาน เพราะยังไงยังไงเขาก็ไม่ได้ เข้ามาขอส่วนบุญแบบอดอยากปากแห้งอะไรทำนองนั้นอยู่เลย ได้แต่ชื่นชมการกระทำของเราชื่นชมใจของเรา และทำดีแล้วยังมีใจเผื่อแผ่มาถึง ก็เหมือน พ่อแม่เราอะ มั่งคั่งสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ลูก เริ่มจะ ได้งานทำจบมาใหม่ไม่ได้งานทำ เดือนแรกเอาเงินเดือนทั้งเดือนให้แม่ก่อนให้พ่อก่อนนะพ่อแม่เป็นยังไง โอ้ยชื่นใจ เกิดความชื่นใจแล้วก็จะมี ใจเอ็นดูต่อเราต่อผู้นั้นเป็นพิเศษเลย เพราะฉะนั้นใจของท่านก็จะคอยห่วง เป็นห่วงเป็นใยเราไปเรื่อยเพราะเห็นว่าอัธยาศัยดี เทวดาก็ทำนองนั้น เราอุทิศกุศลให้เขาไม่ใช่ เพราะเห็นว่าเขาขาดแคลน แต่แต่เราบูชา นะครับ แล้วก็ ไหนๆก็พูดแล้วขอเติมสักนิดหนึ่งนะบางทีมัน มันพูดไม่ได้นะ มาพูดให้เป็นหลักการในห้องอย่างเงี้ยได้ เตือนไป แน่ตอนนั้นไม่ได้ก็เสียน้ำใจ นั่นก็คือว่า ทำบุญทำกุศลโดยเฉพาะที่ตัวเองเห็นว่าสูงส่งคือเข้ากรรมฐาน ออกมาอุทิศกุศลให้อาจารย์ไม่ควร อุทิศกุศลให้อาจารย์นะไม่ควรนะ คล้ายๆกับว่าอาจารย์ ยังต้องพึ่งพาอาศัยกุศลเราไม่งั้นท่านจะลำบาก เรานับถือท่านมีคุณธรรม ก็เป็นอันว่าอย่างท่านไม่มา อาศัยกุศลคนอย่างเราหรอก เพราะฉะนั้นต้องพูดอีกลักษณะหนึ่งว่าขอเอากุศลนี้บูชา เป็นเครื่องบูชาอย่างนั้นมันถึงจะถูก ผมได้ยิน กับหูตัวเอง ออกจากกรรมฐานมาไปหาท่านอาจารย์แนบตอนนั้นที่อยู่อยู่วัดบุญกัน บอกว่า ปฏิบัติมาประมาณเดือนขออุทิศกุศลให้อาจารย์ ท่านก็อนุโมทนาไปไม่พูดให้เสียน้ำใจอะไรแต่ไปแล้วพูดกับผม แล้วก็ใครอีกนึกชื่อไม่ออกนั่งอยู่ สองคนนะ บอกว่า คุณไชยวัฒน์คนอย่างฉันนะไม่ต้องพึ่งกุศลคนอื่นเขาหรอกว่างั้น ที่ท่านพูดอย่างนั้นไม่ใช่เพราะโมโหคนนั้นมาอุทิศคือว่าสอนเราไปด้วย ว่าอย่าทำอย่างนี้แต่วิธีการสอนของท่านละมุนละไม ฟังแล้วไม่รู้สึกว่าเป็นการตำหนิ นะมันลื่นหูพูดถึงว่าเออคนอย่างฉันนะไม่ต้องพึ่งกุศลคนอื่นก็หรอก นะเพราะท่านทำของท่านไว้ดีแล้ว เพราะฉะนั้นเราเวลาเราเข้ากรรมฐานอะไรอย่างนี้นะครับ ออกมาอย่าอุทิศกุศลให้อาจารย์ นะ
ถ้าแบ่งให้อาจารย์ได้ไหม
อะไรนะ
แบ่งให้อ่ะเคยได้ยินที่วิวัฒน์หลายคนนะออกมาแบ่งบุญให้อาจารย์แม่ปานีอ่ะ
<laughs> อ่า
บางทีก็ได้ยินหลายคนแล้วนะคะ
เออ
ค่ะออกมาก็แบ่งบุญให้ท่านอาจารย์ด้วยนะคะอะไรได้ยินบ่อยค่ะ
อ่า ก็ได้ยินบ่อยนั่นแหละแม่ชีอย่าเอาอย่างก็แล้วกัน
มีมีบางอาจมีบางอาจไม่รู้ว่าอาจารย์ก็บุญเยอะแม่ชี
<laughs> นะ ถ้าแม่ชีเอาอย่างแล้วแม่เสียชื่อสำนักบ้านธรรมนิธิหมด <laughs>
ใช่เคยได้ยินคนอื่นนะคะ
อ่าส่วนมากก็เป็นอย่างนี้แล้วเราไป บอกเขาได้ยังไงตอนนั้นน่ะ เขาก็โกรธเอาไม่พอใจอะไรเอา เพราะก็ไม่เห็นว่ามันเสียหายอะไร
อาจารย์แม่บอกว่า
ถ้าหากว่าอุทิศกุศลนะครับก็เท่ากับว่าเราเนี่ยกุศล เหลือหลายพอที่จะเจียดให้ท่าน อ่า คล้ายๆกับว่าท่านมีอยู่แค่ สองร้อยเองเรามีตั้งพันเราเจียดให้สักบ้าง ให้ท่านสะดวกขึ้นมาอะไรอย่างนี้มันไม่ควร เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าบูชา
ครับแล้วถ้าเกิด เอ่อพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเราจะใช้คำว่าบูชาไหม
ถ้าหากว่าล่วงลับไปแล้วควรจะใช้
นะถ้ายังอยู่อะครับ
ใจนะอุทิศ แต่ถ้าหากว่าท่านยังอยู่ควรจะนึกบูชา ครับถึงจะถูกยังไงยังไงก็มีอุปการะคุณเราเลี้ยงดูเรามา เพราะว่า จิตที่สงเคราะห์ด้วยบูชานะครับ กับ สงเคราะห์ด้วยกรุณานะบูชาประณีตกว่า อย่างท่านขาดแคลนเราก็ดูแลอะไรท่านนะมันเป็นของประเสริฐแล้ว แต่ถ้าเราทำจิตไว้ว่าท่านผู้นี้เป็นผู้ที่เราจะต้องบูชา การกระทำนี้เป็นเครื่องบูชาอย่างหนึ่ง อย่างนี้จะดีกว่า นะไม่อย่างนั้นก็เท่ากับเรา เหมือนกับว่าท่านเสมอกับคนที่เขาขาดแคลนทั่วไป ถ้าเราเลี้ยงดูท่านในฐานะว่าเออถ้าหากว่า ไม่เลี้ยงดูท่านท่านจะอดอยากท่านละลำบากแล้วก็ ทำให้พ้นลำบากมันมันจะต่างอะไรกับคนอื่น ใช่ไหม อย่างขอทานเราก็ให้เราก็เห็นเขาลำบากเหมือนกันเราก็ให้จะได้พ้นลำบาก นะนี่พ่อแม่เรานะเพราะฉะนั้นจิตใจต้องพิเศษ กว่านั้นดีกว่านั้นนั่นก็คือว่า ด้วย สำนึกในคุณ อย่างนี้ ทำหมด คำว่าบูชาบูชานะไม่ใช่นึกเอานะ มันต้องมีอะไรดีและเราทำอย่างนั้นคือถ้าหากว่าทำด้วยจิตระลึกถึงคุณธรรม นะหรือคุณอุปการะที่มีต่อเราอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าบูชา เป็นอย่างนี้ อย่าง อาจารย์นะแนะนำเรา ปฏิบัติชี้แจงแสดงเหตุผลแสดงธรรมให้ฟังเราปฏิบัติ ได้กุศล มานะช่วงระยะเวลาที่ปฏิบัตินะครับ มองเห็นคุณของท่านด้านนี้ และก็ เวลาไปไปมอบกุศลนั่นนะครับนั่นแหละคราวนี้มันบูชาจริงๆ นะไม่ใช่อยู่ที่ปากบอกว่าบูชา นะครับ ตกลงว่าพวกปรทัตตุปชีวีเปรตเท่านั้นนะครับ จะรับได้ ทีนี้มีคนถามหลายคนว่าเฉพาะทานเท่านั้นหรือ ศีลภาวนาอุทิศไม่ได้หรือ ได้ไหม ได้ ได้แล้วใครเป็นปฏิฆาหกล่ะ ศีลน่ะ นะ เราเอาศีลมอบให้ใครและคนนั้นอุทิศ
ก็ที่พระมาอุทิศให้ค่ะ
<laughs>
ไม่ได้เอากรรมฐานให้อาจารย์ให้สอนสอน
ถ้าเราอุทิศได้แล้วก็เอาศีลไปให้คนหนึ่ง นะเอาศีลไปให้พระแล้วก็ขออุทิศกุศลคือศีลนี้ไป ตกถึงผู้ญาติผู้เป็นญาติ ถ้าเรารักษาศีลห้าข้อ เราก็เลยต้องถวายพระสักสองข้อแล้วอุทิศกุศลไว้ให้มันมันพิลึกพิลั่นนะ มันไม่น่าจะมีนะ
ศีลมันเป็นนามธรรมอาจารย์ค่ะ
ฮะ
มันเป็นนามธรรม
แล้วไง
เวลาเราอุทิศเนี่ย
อ่าถ้าหากว่าถูกแล้วเป็นนามธรรม ศีลภาวนานะมันไม่ใช่วัตถุข้าวของเหมือนอย่าง ข้าวน้ำที่เราสงเคราะห์ใครต่อใครอันนี้อุทิศได้โดยตรง นะครับ แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ คนที่ตกไปเปรตนะถ้าอดอยากปากแห้งอยู่เขาจะไม่นึกถึงกุศลอะไรอย่างอื่น เขานึกแต่ทานกุศล นะเพราะว่า ทานเนี่ยมันเป็นเรื่องของไอ้วัตถุข้าวของไงของกินของใช้อะไรอย่างนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เขากำลังขาดแคลนอยู่พอดี ใครจะไปนึกถึงศีลถึงภาวนา พอดีเกิดเป็น เปรตมันเป็นสัตว์ชั้นต่ำ ไม่รู้จักกุศลสูงสูงอะไรหรอก ไอ้ที่เกิดเป็นเปรตนั้นก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าไม่รู้จักจะทำบุญ ทำแต่อกุศลถึงได้เกิดเป็นเปรตนี่อย่างหนึ่ง ถ้าจะรู้จักกุศลบ้างก็ทาน มันเป็นอย่างนี้จริงนะเราไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นนะ ลองถามคนทั่วๆไปนะบุญคืออะไร ทานคือ บุญคืออะไร ก็เขาก็ตอบได้แต่ว่าเนี่ยก็ ใส่บาตรไง หรือว่าไปเลี้ยงพระที่วัดไงเนี่ยบุญของเขาก็คือการให้ นะสงเคราะห์คนยากคนจน บริจาคเงินให้หน่วยการกุศลให้นี่อยู่แค่นี้จริงๆนะคนไทยรู้จักบุญแค่นี้ ไม่ไม่รู้เลยนะว่าศีลก็บุญภาวนาก็บุญไม่รู้ เพราะฉะนั้นพอเกิดเป็นเปรตแล้วก็เกิดรู้ขึ้นมาว่าศีลก็บุญเหมือนกันนะมันเป็นไปได้ยังไง ก็รู้จักบุญอยู่แค่ทาน เพราะฉะนั้นจิตใจจดจ่ออยู่กับ ทานตอนนั้นเห็น ญาติกำลังทำทานนะแหม ขอให้อุทิศมาถึงเราเถอะอะไรอยู่อย่างนี้ ส่วนไอ้ที่เขารักษาศีลอะไรไม่ไม่เคยนึกอนุโมทนา ไอ้ที่เขาทำ เพราะฉะนั้นเลยไม่มีส่วนแต่เราไม่ใช่นะ เราดีนะเราเรียนเราฟังธรรม เพราะฉะนั้นเกิดพลาดท่า ไปเป็นเปรต เราก็รู้จัก อนุโมทนาทั้งนั้น เขาทำทานก็อนุโมทนาเขา รักษาศีลก็อนุโมทนาใครทำดีอะไรยังไงเราก็อนุโมทนา พอดีคนนั้น อุทิศกุศลไม่เรา ไม่ว่าทานไม่ว่าศีล เป็นต้นนะครับเราก็มีส่วนได้รับไปเสียทั้งนั้น เป็นอันว่าแม้เป็นเปรตก็เป็นเปรตผู้มีอันจะกิน <laughs> ไม่ค่อยจะอดอยาก <laughs> สักเท่าไหร่
อาจารย์ถ้าเรามีอันจะกินอย่างนั้นนะ
อ่า
เราจะแบ่งปันให้เพื่อนเปรตด้วยกันนี้ได้
เอาไม่ได้เพราะว่า อันนี้มันต้องอาศัย คนอื่นอุทิศกุศล นอกจากว่าเขาอย่างนี้เขาอุทิศกุศลรวมพวก เขาเจาะจงคนนั้นคนนี้แล้วก็ยังตอนท้ายยังร่วม รวมพวกอีกนะขอให้พวกเปรตทั้งหลายทั้งปวงแม้ไม่ใช่ญาติอะไรต่ออะไร คราวนั้นก็เป็นโอกาสของเราขึ้นมาบ้างนะ พูดถึงว่าถ้าเราเป็นเปรตนะแต่ว่าอย่างท่านเนี่ยไม่น่าจะเป็นนะ เอาละถ้าจับพลัดจับผลูนะ ไม่มีทางที่จะเป็นเปรตสามจำพวกข้างต้นวันตาสิกเปรต เป็นต้นเพราะว่าดูตามตัวอย่างที่ ทำกรรมเนี่ยมัน อย่างนั้นเราไม่ทำ อย่างนั้นเราไม่ทำแน่นอน เช่นว่าไปเกิด เป็น อะไรเป็นหญิงร่วม สามีกับคนอื่น ตัวเองให้ลูกก็ไม่ได้ อีกคนหนึ่งเอามีลูกกับเขาเขาก็รักอีกคนหนึ่งมากกว่าไม่รักเรา เราก็ไปแกล้ง พอจะมีลูกอีกก็ไปแกล้ง นะให้แท้งมั่งให้อะไรมั่งอย่างนี้นั่นแหละเป็นเปรตเอ้ยเราไม่ทำหมายกรรมแบบนั้นเราไม่ทำ พระเจ้ามิลินถ้าอย่างนั้นนะพระคุณเจ้านาคเสนทานของพวกทายกทั้งหลายก็เป็นอันเสียเปล่าไม่มีผล ถ้าหากว่าทำอุทิศแก่คนเหล่านั้นแล้วคนเหล่านั้นก็ยังไม่ได้รับ นะเพราะว่า ได้รับก็เฉพาะปรทัตตุปาชีวีเท่านั้นนอกนั้นไม่ได้รับ ทานการอุทิศนะก็เป็นของเหลวเปล่า พระนาคเสนขอถวายพระพรทานนั้นจะเป็นอันไม่มีผลไม่มีวิบากหาไม่ได้ พวกทายกทั้งหลายนั่นแหละได้เสวยผลแห่งทานนั้นทายกก็คือผู้ให้ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนถ้าอย่างนั้น ก็โปรดทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจด้วยเหตุผลเถิด พระนาคเสนขอถวายพระพรคนบางคนในโลกนี้จัด เตรียมปลาเนื้อสุราข้าวของขบเคี้ยว แล้วไปสู่สกุลญาติถ้าหากว่าพวกญาติเหล่านั้นไม่รับของกำนันนั้นทรายของกำนันจะถึงความเสียเปล่าหรือพึงพินาศไปหรืออะไร อุตส่าห์ยกข้าวของไปกำนันพวกญาติพอไปถึงแล้วก็ไม่รับ ของนั้นมันเสียหมดหรือยังไง พระเจ้ามิลินหาไม่ได้พระคุณเจ้าของกำนันนั้น ก็ยังคงตกเป็นของคนผู้เป็นเจ้าของนั่นเอง ก็ขนกลับบ้านไม่เห็นแปลกอะไรมากินเอง <laughs> พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น พวกทายกทั้งหลายนั่นเองได้เสวยเสวยผลแห่งทานนั้น ใครให้คนนั้นนั่นแหละ ก็ได้เสวยคือได้บริโภคได้ใช้สอย ทานที่ตัวเองประสงค์จะเอาไปทำกับคนอื่น ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าบุรุษคนหนึ่งเข้าห้องไปแล้วเมื่อไม่มีประตูออกอื่นอีกประตูหนึ่งเขาจะพึงออกทางไหนได้ พระเจ้ามิลินเขาพึงออกมาทางประตูที่เข้าไปนั้นนั่นแหละพระคุณเจ้า เข้าไปทางไหนก็ออกทางนั้นเพราะว่าทางอื่นมันไม่มี พระ นาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันพวกทายกนั่นแหละได้เสวยทานแห่งผลแห่งทานนั้นนะ เมื่อให้เขาไปเขาไม่รับนะก็ตัวเองก็ กลับมาพร้อมกับ อะไรนะอุปกรณ์ทานเหล่านั้น พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนเหตุผลตามที่ท่านกล่าวมาอย่างนี้ว่า พวกทายกทั้งหลายนั่นแหละได้เสวยผลแห่งทานนั้นดังนี้นี้ข้าพเจ้าขอยอมรับฟังได้ แต่ข้าพเจ้าไม่เห็นคล้อยตามเหตุผลนั้นหรอกขอฟังแต่ไม่เห็นคล้อยตามเหตุผลเลย พระคุณเจ้านาคเสนถ้าหากว่าทานที่พวกทายกเหล่านี้ให้แล้วตกไปถึงพวกที่ล่วงลับ พวกที่ล่วงลับไปก่อนได้ และคนเหล่านั้นก็เสวยวิบากแห่งทานนั้นได้ไซ ถ้าอย่างนั้นบุคคลใดเป็นพรานนักฆ่าสัตว์มีมือเปื้อนเลือด มีใจคิดประทุษร้ายฆ่ากระทำทารุณกรรมต่อมนุษย์ แล้วอุทิศแก่พวกที่ล่วงลับไปก่อนว่า วิบากแห่งกรรมของพระเจ้าข้าพเจ้านี้ขอจงตกถึงแก่คนที่ล่วงลับไปก่อนแล้วเถิดอย่างนี้ วิบากแห่งกรรมนั้นจะถึงแก่คนผู้ล่วงลับไปก่อนแล้วหรือไม่หนอ เอ่อ ถามก่อนนะ ถ้าคนเหล่านั้นเสวยวิบากแห่งทานนั้นได้ ทีนี้ทำอกุศลมา มันก็น่าจะทำนองเดียวกันคืออุทิศอกุศลก็ได้อ่า นะ อ่า